ที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่เลยนี่ไงนี่ไงเจอเลย ไอ้ฉันนึกอะไรไม่มีผิดแกมารวมหัวกันอยู่นี่แกจะหนีหนี้ฉันใช่ไหม
ผมไม่ได้หนีครับผมมาหาเงินเนี่ยนะฮะ
ไอพี่ตาบอดเหรอครับเนี่ย
ครับผม
เอาแล้วอยู่กับไอ้ด้วยสองคนแล้วเมียเมอไม่มีเหรอ
เลิกกันครับเขาอายครับ
เอ้าเมียอายที่มีผัวตาบอดหรือไง
ไม่ใช่ครับ
ทำไม
คือไม่มีบ้านอยู่ครับสองคนผัวเมียอาศัยนอนใต้ถุนโรงลิเกครับ
เอ้าแล้วยังไง
จะมีอะไรทีก็ต้องรอให้มืดครับวันนั้นครับนอนใต้ถุนโรงลิเกตัวโกงออกมากล่าวว่าคืนนี้ตีหนึ่งจะลงไปฆ่า ผมก็นึกว่ามืดครับเมียเลยครับ คนไปดูลิเกครับดูผมช่วงกันหนักครับ โอ้โหคนมุงดูกันแน่นเลยครับ
นับวันเราที่กาการขึ้นเยอะ
ไม่อยากจะทวงหนี้เลยเนี่ยหากันจริง
ๆจัดการทวงหนี้ไอ้เจ๊เลย
ไปดูสิใครมาเอะอะโวยวายในร้านไล่ออกไป
เดี๋ยวผมเดี๋ยวตาม
เอาออกไปเลยออกไปให้หมดเลย
ถ้าไม่ให้วันนี้นะเองสองคนจะต้องตายคาร้านนี้
บอกไม่ได้ละตัดมาหลายวันแล้ว
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวเดี๋ยวผมให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์ผู้จัดการครับ
มีเรื่องอะไรกัน
คือเพื่อนผมสองคนน่ะไปเป็นหนี้ไว้แล้วตอนนี้พวกแก๊งทวงหนี้มากันเต็มร้านแล้ว
สร้างแต่ปัญหาสร้างแต่หนี้สิน
ช่วยหน่อยเถอะครับ
โตแล้วเงินทองไม่รู้จะเก็บฮะเลยกู้หนี้ยืมสินเขาเดี๋ยวฉันจัดการเลย
นี่ใครเปิดเพลงพี่ก็เต้นอ่ะ เต้นอะไรอินเดีย
กระดูกคอผมไม่ดี เรื่องอื่นไว้ที่หลังนะเฮ้ยหาย
นุ้ย
หาย
นุ้ยอ่ะเนี่ย
หายอาพามานครปฐม
เฮ้ย
ไม่ใช่ที่เราเจอนครปฐมไงที่อาคุณพามา
ใช่
ดูคอนเสิร์ตจำเขาได้ไหมชูเกียรติไง
โอ้
โหเดี๋ยวนี้สวยขึ้นเยอะเลยจำได้ไหมที่ตอนนั้นน่ะ คืนนั้นน่ะ ท้องฟ้ามืดสนิทพระจันทร์เต็มดวง
เฮ้ยมันยังไงอะทั้งมืดทั้งพระจันทร์เต็มดวง
เรามีอะไรใต้ต้นกระถิน
โอ้โห
จำได้แล้ว
แล้วอยู่กันมา4 ปีแต่ก็ต้องมีอันเลิกลากันไปเราแยกทางกันไป
ฉันจำได้แม่นเพราะก่อนที่มันจะจากฉันไป แกเป็นหนี้ฉันอยู่50,000แกเป็นหนี้ฉันอยู่50,000เอาเงินฉันไป50,000ใช่ไหม
เฮ้ย เคลียร์เลย
ไอ้น้อง เอ็งเป็นหนี้เขา
พี่ไม่ได้เป็น
เอ็งก็ต้องใช้หนี้สิวะ
เฮ้ยนี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ฮะ
ออกไปจากร้านกูเลยแบบเอาไป
กูไม่ไป
อย่ายอม
จ่ายมา
เฮ้ยเอาเงินคืนเอาเงินคืนให้ได้
นักเลงมากอ่ะคนอย่างกูเนี่ยบอกเลยมาเลย จะปะทะกันก็ได้
แล้ว
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วมึงกล้ากูไหมล่ะ
กูกล้าหมดแหละ
มาดิเอาดิมา
ติดหนี้เจ๊อยู่เท่าไหร่
กูไม่ได้ติดแต่กูจะขอว่าไม่ให้น้องมันใช้หนี้อ่ะ
เขาจะเคลียร์
ฮะ
โอ้โห